สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายสำคัญฉบับหนึ่งนะคะ คือพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2542 ค่ะ
ครับผม
เนื้อหาที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้อ้างอิงจากสารานุกรมการปกครองท้องถิ่นไทยของสถาบันพระปกเกล้านะคะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจสาระสำคัญ แล้วก็โครงสร้างหลักๆ ที่กฎหมายนี้วางเอาไว้
ครับ
ซึ่งจริงๆ กฎหมายฉบับนี้ก็เป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญปี 2540 ใช่ไหมคะ ที่เน้นเรื่องการกระจายอำนาจ
ใช่ครับ พรบฉบับนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็นเหมือนเครื่องมือหลักเลยนะฮะ ที่แปลงหลักการในรัฐธรรมนูญปี 40 ให้มันจับต้องได้จริงๆ
อ๋อ ค่ะ
คือกำหนดเลยว่าแผนจะเป็นยังไง ขั้นตอนการถ่ายโอนอำนาจ โอนหน้าที่จากส่วนกลางไปให้ท้องถิ่นหรืออปทเนี่ยจะต้องทำยังไงให้มันชัดเจนเป็นรูปธรรม
ค่ะ เอาล่ะ งั้นเรามาลองแกะดูกันเลยนะคะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาสร้างโครงสร้างหรือว่ากลไกอะไรที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาบ้างคะ
ครับ ถ้าดูในตัวพรบเลยเนี่ย กลไกสำคัญอันแรกที่ต้องพูดถึงก็คือ การตั้งคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่เราเรียกย่อๆว่ากกทครับ
กกทนะคะ
ครับผม จุดที่น่าสนใจของกกทเนี่ยคือโครงสร้างที่เขาออกแบบมาเป็นแบบไตรภาคี
ไตรภาคี ยังไงเหรอคะ
คือมี 3 ฝ่ายครับจำนวนเท่ากันเลยฝ่ายละ 12 คน ตามมาตรา 9 นะครับ ก็จะมี 1 คือผู้แทนจากหน่วยงานราชการ อันนี้ก็มีทั้งฝ่ายการเมือง มีทั้งข้าราชการประจำ
ค่ะ
2 ก็คือผู้แทนจากอปทเองเลย มาหมดครับ ทั้งอบจ เทศบาลอบต
อ๋อ คือตัวแทนจากท้องถิ่นโดยตรง
ใช่ครับ แล้วก็ 3 คือผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เช่น บริหาร การคลัง กฎหมาย อะไรพวกนี้ครับ รวมเป็น 3 ฝ่าย ฝ่ายละ 12 คน
อืม การมีตัวแทนจากทั้งราชการ ท้องถิ่นแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ ในสัดส่วนที่เท่ากันแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้การตัดสินใจมันรอบด้านมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ หลักการคือต้องการความสมดุลแล้วก็การยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วหน้าที่หลักๆของกกทชุดนี้ล่ะคะมีอะไรบ้าง
บทบาทหลักๆ เลยนะครับ ตามมาตรา 12 เนี่ย 1 คือต้องจัดทำแผนการกระจายอำนาจ
ค่ะ
อันนี้เป็นแผนแม่บท แล้วก็ต้องทำแผนปฏิบัติการด้วย
ค่ะ แผนแม่บทกับแผนปฏิบัติการ
ครับสองแผนนี้ต้องเสนอครม.อนุมัติ แล้วก็ต้องรายงานให้รัฐสภาทราบด้วย นอกจากนั้นก็มีอำนาจกำหนดเรื่องการจัดระบบบริการสาธารณะ ว่ารัฐกับท้องถิ่น หรือท้องถิ่นด้วยกันเอง จะแบ่งงานกันยังไง
อืม
แล้วก็มีเรื่องสำคัญ คือปรับปรุงสัดส่วนภาษี อากร รายได้ต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับภารกิจที่อปทรับไป
เรื่องเงินนี่สำคัญเลยนะคะ
สำคัญมากครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอาจจะเรียกว่าเป็นหัวใจเลยก็ได้ คือการกำหนดหลักเกณฑ์ ขั้นตอนการถ่ายโอนภารกิจทั้งหมด ทั้งเรื่องงาน เรื่องคน แล้วก็เรื่องงบประมาณ
อ๋อ คือคุมทั้งแผน ทั้งเงิน ทั้งเกณฑ์ การโอนย้ายเลย
ถูกต้องครับ กกช คือเหมือนกลุ่มบังเหียนหลักเลย เพื่อให้การกระจายอำนาจมันเดินหน้าไปได้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นกลไกกลางที่สำคัญมากๆ แล้วจากกลไกนี้มันมีผลลัพธ์อะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาบ้างคะ ในเอกสารเหมือนจะพูดถึงแผนปี 43 กับปี 45
ๆ ใช่ครับ อันนั้นคือผลงานรูปธรรมชิ้นแรก ๆ เลยก็คือ แผนการกระจายอำนาจฉบับแรกออกมาปี 2543 แล้วก็มีแผนปฏิบัติการตามมาในปี 2545
ค่ะ
สาระสำคัญของแผนพวกนี้ก็คือ การวางวิสัยทัศน์ เป้าหมาย แล้วก็แนวทางว่าจะกระจายอำนาจยังไง ขอบเขตแค่ไหน มีภารกิจอะไรบ้างที่ต้องถ่ายโอน แล้วก็กำหนดกรอบเวลาด้วยว่าจะโอนไปให้อบทแต่ละประเภท เช่น อบจ เทศบาล อบต หรือแม้แต่กทมพัทยาเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไร
พอเห็นภาพแล้วค่ะ ทั้งกลไกกกทแล้วก็ผลงานที่เป็นแผนออกมา ถ้ามองในเชิงหลักการล่ะคะ อะไรคือแนวคิดพื้นฐานที่ขับเคลื่อนพรบนี้อยู่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเรื่องความเป็นอิสระของท้องถิ่น ที่รัฐธรรมนูญปี 40 พูดถึงเยอะเลย
ใช่เลยครับ แก่นของมันมาจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 40 เลย โดยเฉพาะมาตรา 282 กับ 284 ที่ต้องการให้อปทเนี่ยมีความเป็นอิสระ
อิสระในการปกครองตนเอง
ครับ ปกครองตนเองตามความต้องการของคนในท้องถิ่นจริง ๆ มีอำนาจตัดสินใจเรื่องนโยบาย การบริหารงานบริหารคน งบประมาณ การเงินการคลังของตัวเอง
แล้วบทบาทของส่วนกลางล่ะคะ
ส่วนกลาง รัฐส่วนกลางก็คือมีหน้าที่กำกับดูแลเท่าที่จำเป็นตามกฎหมายเท่านั้นเองครับ ไม่เข้าไปก้าวก่ายมากเพื่อให้ท้องถิ่นเขาทำงานได้คล่องตัว
อ๋อค่ะ
อ๋อแล้วก็เพื่อให้กกททำงานได้จริง ๆ นะครับ เขาก็มีการตั้งสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจหรือสกทขึ้นมาด้วย เป็นเหมือนฝ่ายเลขาคอยสนับสนุนงานธุรการ งานวิชาการให้กกทครับ
ค่ะ มีหน่วยงานสนับสนุนด้วย ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมคะว่า พรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปี 2542 เนี่ย ก็เป็นเหมือนกฎหมายแม่บท หรือเป็นพิมพ์เขียวสำคัญเลย
ใช่ครับ
ที่สร้างทั้งโครงสร้างคือกกทขึ้นมา แล้วก็กำหนดกระบวนการคือแผนต่างๆ เพื่อให้การถ่ายโอนอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ท้องถิ่น มันเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบจริง ๆ ตามที่รัฐธรรมนูญปี 40 ตั้งใจไว้
ถูกต้องครับ สรุปได้แบบนั้นเลย แล้วพอมองย้อนกลับไปจากจุดเริ่มต้นในปี 2542 นะครับ เรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
เอ่ เมื่อเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไอโครงสร้างกกทและก็แผนการต่างๆ ที่วางไว้ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้ว การถ่ายโอนภารกิจอำนาจ หรือว่าทรัพยากรต่างๆ มันได้ช่วยเสริมสร้างศักยภาพให้อปทสามารถตอบสนองความต้องการ แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ได้อย่างแท้จริงมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นคำถามที่น่าจะมองต่อไปจากตัวบทกฎหมายไปสู่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า จากกฎหมายมาสู่การปฏิบัติจริง ผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ